โอ้ลืมจัดผมนะสวัสดีครับผมมิกจาก MigFamily Channel นะฮะพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ เป็นข่าวที่มาเอาใจแฟนๆ sinovac หน่อยนะฮะ ใครเป็นแฟน sinovac ยกมือขึ้นหน่อยนะฮะ หรือไม่ก็ใครที่ฉีด sinovac มาแล้วนะฮะ ก็ หัวข้อข่าวก็จะเป็นเรื่องของผลวิจัยชี้นะฮะ ผลวิจัยของจีนนะชี้ sinovac เข็ม3กระตุ้นภูมิเดลต้าได้นะฮะ มันระบาดขนาดนี้นะฮะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างผลวิจัยจากจีนนะฮะว่าการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ 3 ด้วย sinovac สามารถเพิ่มแอนติบอดีที่มันค่อยๆลดลงเนี่ยให้ดันขึ้นมาสูงได้นะฮะซึ่งงานวิจัยดังกล่าวช่วยลดความวิตกกังวลเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันในระยะยาว ต่อเชื้อวัคซีนโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะฮะ ผลการวิจัยผลการศึกษานะฮะโดยสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์แห่งจีนนะฮะหรือ Chinese Academy of Science นะฮะมหาวิทยาลัยฟูตัน บริษัท sinovac และสถาบันจีนอื่นระบุว่า นักวิจัยไม่พบการทำงานของแอนติบอดีต่อต้านเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าในตัวอย่างที่เก็บจากผู้ที่เคยฉีดวัคซีนโคโรนาแวค ของบริษัท sinovac หลังจากฉีดครบ 2 โดสในเวลา 6 เดือน นี่เขาบอกว่าเขายอมรับนะเนี่ยเขาบอกว่าคือ ฉีด sinovac มาแล้ว2 โดส 6 เดือนมาแล้วเนี่ยไม่มีภูมิต่อต้านเดลต้าเนาะแต่เขาบอกว่าแต่นะฮะผลการวิจัยเขาบอกว่าแต่ผู้ที่ได้รับวัคซีนกระตุ้นนั้นจะมีภูมิต้านทานต่อไวรัสเดลต้ามากกว่า 2.5 เท่า นะฮะ เมื่อเทียบกับผู้ที่ฉีดเพียง 2 เข็มนะฮะ ก็คือคนที่ฉีด 2 เข็มที่บอกนะที่ศึกษาไปนะฮะแล้วมาฉีดกระตุ้นเข็มที่ 3 ด้วย sinovac นะฮะ โดย 2.5 เท่านะฮะก็คือหลังจากผ่านการฉีดเข็มกระตุ้นหรือเข็มที่ 3 ไปแล้ว 4 สัปดาห์นะฮะ ผลการวิจัยดังกล่าวมีผู้เข้าร่วมโครงการวิจัยเท่าไหร่รู้ไหมฮะ66 รายนะฮะ โดยมีอาสาสมัคร 38 รายที่ได้รับวัคซีน 2 หรือ 3 โดสนะฮะ ปัจจุบัน หลายประเทศที่พึ่งพาวัคซีนของ sinovac เป็นหลักในช่วงก่อนหน้านี้ได้เริ่มฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม 3 ให้กับประชาชนนะฮะโดยเลือกใช้วัคซีนจากชาติตะวันตกเป็นหลักนะเดี๋ยวนี้ ซึ่งมีเงื่อนไขว่าประชาชนกลุ่มดังกล่าวต้องเคยได้รับวัคซีน sinovac มาแล้ว 2 เข็ม อย่างไรก็ตามนะฮะบางประเทศปฏิเสธที่จะใช้วัคซีน sinovac นะฮะโดยระบุว่ายังขาดข้อมูลด้านประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อไวรัสเดลต้าอยู่อีกมากนะฮะ ส่วนท่านผู้ชม ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะฮะ เราไม่ได้ด้อยค่าวัคซีนไหนนะฮะเนี่ยก็ขอบคุณข้อมูล จาก Money and Banking Channel นะฮะไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามชมก็กด subscribe กดกระดิ่งได้ นะฮะเป็นกำลังใจให้เราขอบคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ